สวัสดีฟวีดัตกับตอนเช้าของผมนะครับ ที่ตื่นมาเล่นเกมนี้เลย ชื่อ ดีดัดอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> จำไม่ได้เลย โอ้เตรียมไว้ดิบดีหมดเลยกัน โอ้ นะครับ ก็อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปถามเพื่อนนะว่าไม่เกมนี้หรือเปล่า ถ้ามีเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะครับ คนฟันเหยินๆนะครับฟัน เหยินๆเหมือนว่าพี่แกทำ
This is my favorite part.
YouTube อยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปหาพี่แกดูนะครับ พี่แกบอกว่าเขามีคอมนะ เกมนี้ฟรี เล่นได้ดีใจมากเลย
Pay attention, I might learn a thing or two.
ตอนนี้ช่องพี่แกเนี่ยก็มีคนดูมากกว่าผมอีกนะครับผมทำนานกว่านะโคตรช้าเลย ไอ้ก้น พูดอย่างนี้ทุกทีเลย ว้าว ว้าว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 
This is your champion.
ว้าว โอ้ my god ตายแน่ ผมเนี่ยตาย
I'm the jump master.
ไม่เคยมั่นใจ นะตัวเองจะชนะสักเกม
I won't let you down, except by falling.
ชนะแบบฟุกๆนะครับ เตรียมการเพื่อชนะล็อกล่อ ตุยหลังสปันช่องเขาไปหมด เห็นบอกว่าเป็นเกมดังที่ช่วงนี้เขากำลังทำอยู่นะครับ ก็เลยมาเล่นดูนะครับ บอกว่าตอนนี้กำลังเป็นเกมอินอีอินอีอีวีอะไรอย่างงี้นะครับ เข้าใจปะไม่เข้าใจก็ได้ละ คือเองลงตามเราใช่ไหมบอกมันดีๆฟิ ดูที่ลงนะครับ
Hold your breath if you have to breathe.
ไปแล้วครับพุ่งเป็นอันแมน มา ตัวเปิดไมค์อยู่ใช่ไหมเนะยัง อันนี้ไม่รู้ แต่ก็ไม่อยากรู้ด้วย ถูกความเวิร์กว้างอันไกลโพ้นเข้าไปได้ไงวะ เก็บทุกอย่างครับที่เป็นปืน และยิงให้หมดครับที่เป็นคน
Attention. First blood.
หุ่นยนต์เราไม่ยิงนะครับมันเป็นพวกของเรา
First blood, and it's not us.
แต่เราก็ตุยตุยไปแกแทนเกี่ยวไหมนะ กระตุกกระตุกนะเกมนี้นะผมเล่นแล้วกระตุกกระตุกทุกคนเป็นปะ คือถ้ามันไม่กระตุกนะในนี่ผมก็จะดีใจมากนะครับ เพราะว่าผมก็เก็บไปแก้ปัญหาหลายๆอย่าง ดูแก้ไม่เป็นก็ได้แก้ไม่เป็นก็ได้ กระเป๋าหนึ่งปืนยาสองโอ้ my god อย่างเท่ ลองยิงดูลองยิง เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับผมเนี่ยอย่าเล่นเลยเงี้ยนะ ฟอนแมน
Using grapple.
เอาไปใช้เล่น
New kill leader. Go and watch out.
ผมนี่ชอบจริงเวลาอย่างเงี้ยนะ ตามเพื่อนไปครับไปตายด้วยกัน ใครอยากเล่นด้วยก็บอกคำถามมาได้นะครับว่า เล่นยังไงอะไรอย่างงี้นะครับแบบมาเล่นกับผมอะไรเงี้ยผมเหงา ไม่มีเพื่อนชีวิตอับอาย ตกกระป๋องหางานทำไม่ได้ ของก็เต็มแล้วเนี่ย เก็บลูกฟองมาเฮ้ย มันถือได้ปืนเดียวได้ไงปะ ไหนดูของดิ กระจอกออกไป ไม่รู้เก็บไปก่อนตอนนี้ เลขฝีนี่ไว้ทำอะไรนะผมไม่รู้เฟ เคยใช้ไฟไหนล่ะ ตูมีปืนฟันอยู่เนี่ยฟะ เฮ้ยมันถือได้แค่ปืนเดียวเองเหรอใช่เหรอฮะ อาจจะรำคาญเสียงคีย์บอร์ดไปนิดนึงนะครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูง เป็นแบบฟุดฟึ้งเลย ฟุดฟุด ก็ถ้าช่วยได้ก็อยากจะช่วยนะครับ ใครบอกวิธีแบบ ทำฝีให้มันหายไปเนี่ยก็บอกกันมาได้นะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ ด่ากันเข้ามาผมไม่โกรธ นะครับ ถ้าบอกได้เนี่ยก็เป็นพระคุณอย่างสูงนะครับเพราะว่าผมก็มีปัญหากับไอ้ตัวนี้เหมือนกัน ตัวเฟงมันเนี่ย เอา กระเทไปแล้ว
In progress.
เดี๋ยวรอก่อน
Great. Already inside the ring.
ฮะ ฟลอแมน ตึงตึง มันกระเทฟักตอนนี่แหละ อยากขึ้นรถได้มั่งจัง ตึงตึงตึง เหยียบไปไหมล่ะ ขอดูแผนที่นิดนึงนะครับอ๋ออยู่ในวงแล้วนะครับ เฮ้ย เวทช็อตยิง
Zipline.
อย่างนี้แหละ มา
Looks like a care package is coming in. Big things in that.
ใช้เล่นนะครับตอนนี้
Zipline here.
ผมตั้งชื่อไว้แล้วนะเวชช็อต สะใจจริงๆเวลาอย่างเงี้ยนะ มีอะไรมั้งขอดูหน่อย เฮ้ยกระเป๋าโอ้โหสุดยอด ดาวกระจายเนี่ยของชอบเลยจ้า แล้วถือปืนปั้นไว้ทำไมนะฮะ ยิงคนเล่นเหรอ เก็บมาด้วยครับเผื่อมีประโยชน์ในชาติหน้าชาติหลัง หรือว่าชาตินี่แหละ เฟลิงนี่ผมเอาไว้ใช้ยิงคนได้นะยิงได้เปล่าไม่รู้นะครับตอนนี้ มาลองดูกัน เฮ้ยเจอแต่ปืนสั้นเว้ย ลางมันมาแปลกๆ ลางใช้ปืนสั้นนะสิ เอ้ย อ้าวเพื่อนหายให้ช่างมันเถอะ Yes master คือไฟไม่ได้เพราะอะไรวะ มันต่างกันตรงไหนฮะ ปีนปีนปีนได้เว้ย ขับรถเลยขับ ลงทุนมาก เอ้ย ปีดว้าย ผมนี่นอนเลย ดาวกระจายด้วยตอนนี้
Making contact with enemy.
อุ้ยกดมั่ว กดเลข4เป็นการดูของนะครับ แล้วก็แป๊บหนึ่ง แล้วใช้อ๋อดาวกระจายกด
Contact with hostile.
โถเอ้ย ของเต็มแล้วแหละ ระวังด้วยมีคนอยู่แถวนี้มั่นใจ 199%
Come and get your birthday present.
เย้ยโอ้โหเต็มเกือบโดนหัว เฮ้ยดูมัน เอาของเต็มไปละงานงอก ไอ้นี่เกะกะเอาไปไกลๆไป ไอ้ของที่มันไม่ค่อยใช้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยใช้จริงๆแหละ ทิ้ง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 ไปนะครับ ขอดูเช็คนิดนึงนี่อะไรวะเนี่ย กระเป๋าเรายังไม่มีอีกขั้นหนึ่งนะครับอุ้ยมีด้วย เดินไปเดินมาเจอของดี มันเพลงคุ้นๆนะ มันคล้ายเพลงที่เราเคยดูในตลาด แต่มันอีกแบบหนึ่งนะขำจริงๆเลยเวลาอย่างเงี้ยนะ ผมขำตัวเองนะครับ เล่นมุกขำเองเยี่ยมมาก มีปัญหาหลายเรื่องนะครับที่ผมแก้ไม่ได้นะครับ เรื่องคอมเนี่ยผมไม่เก่งเรื่องคอมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะครับปวดหัวกับมันด้วยซ้ำไป จนกระทุบมันแตกเลยนะ ทำไมยัดไม่เข้าฮะบอกไปสิ ไม่เข้าใจจริง กดใช้ยังไงยังไม่รู้เลย ใช้ยัง ใช้สิเฮ้ย มันไม่ทำอะไรแน่เนี่ย ไม่เจอคน ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกอย่ายิงเฮ้ยอย่ายิงกด แป๊บนึงกดเอาออกไงวะเนี่ย เฮ้ยได้ แกได้เหมือนกันครับ นอนสิเฮ้ยนอน หูยา ชอบอีกอะไรเงี้ยเนี่ย
New kill leader. Eyes out for him.
มันนอนได้นะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมไม่รู้เฟย ไม่เคยนอนมาก่อน ทำอะไรมัน รีบไปเถอะ
1 minute. Rings nearby.
ทำอะไรมัน เราก็รอเธอไปนะครับ Help me คนไทย
Great. The ring is close. Less than a minute.
วิ่งอย่างเร็ว เองเป็นเฝือชีต้าได้ไงปะ ข้าวิ่งเร็วว่ะ คุณตุนก็เหนื่อยเป็นนะ แบบนึง อะไรเลย หยิบปืนผิดแป๊บนึง ไหน มีอะไร ฮะมีหนังโป๊ให้ดูเหรอไม่ใช่ไม่ใช่ใช่อะไรวะนั่นน่ะ มันโยนอะไรไปให้
Say what? We're all inside this ring.
เฮ้ยไม่รอกันเลยหรือมัน โอ้โหปลิงไม่ไกลพอ งึกอย่างเท่ เป็นชักแม็กฮะ
Incoming care package. I love loot.
ปืนอะไรวะเนี่ย ปืนที่ไม่ได้ อะไรอ่ะ เฮ้ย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  เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย อะไรของมัน
Your victory this day. Take your reward from the center.
ตัวอะไรเราก็ไม่รู้นะครับแต่มันกัดเกาะเราไปแล้วรอด้วย ขอเองคนเดียว รู้ไหมค่าเกาะมันแพงแค่ไหน เปิดแล้วปิดใหม่ก็ได้
The trial is not yet
เราก็ตามเธอไปนะครับจอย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 
and claim your reward.
กดฟรีใช้ ครับ
Giving my shields a recharge.
ไว้ฟ่อมเกาะนี่เอง เพิ่งรู้นะ อ้าวเฮ้ยรอกันเลย ดูเขาทำกับฉัน
Some of us are just giving my shields a recharge.
อ้าว เยี่ยม เยี่ยม เฮ้ยโอ้ นี่ก็กันกลัวด้วยครับเนี่ย
Giving my shields a recharge.
รีชาร์จต่อกันนะครับ เพิ่งใช้เล่นเป็นนี่แหละอะไรวะเนี่ยปืนมูลค่าสูงเลย มีของดีๆมั้งไหมไม่มีเลยไม่มีอยู่จัดไปของเต็มเลย เลือดเต็มเกาะไม่เต็มสุดยอด มีอะไรที่ฉันใช้ได้หรือเปล่ากันนะย่างจะรู้เก็บไว้ไม่ได้ ไม่ได้ครับดูมัน เดี๋ยวสักพักหนึ่งโดดดีแน่ ลองมากเลยเฮ้ย คนทีมเดียวกันนะ มันก็เงียบไปจริงๆเลย ทำให้กูเป็นคนผิดสิเฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย น่าลองนะ น่าลองนี้ลองมานะครับ หยิบเปลี่ยนด้วยตอนนี้ ผมนี่ฟันหลังวาบเลยวาบ เข้าใจใช่ไหมคำว่าวาบ คือจอมจะมาจะจอมจะมาเนี่ยจอมจะมาจะจอมมาเนี่ย มาดีอย่างเท่
Listen up, I'm calling a
ไม่มีอะไรใช้ได้เลย ตอนแรกคิดว่ามีนะเนี่ย
Only 30 seconds left on the clock.
ต้องการที่ เล็ง ลิงที่เล็งเราก็เอาไป
The ring's close.
โยนทิ้งนะครับเป็น เอาไปให้อาหารหมาเล่นนะครับอันไม่ใช่ โดนมันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
10 seconds. The ring is fairly close.
อ้าวมาไฟไม่ได้เหรออะไรวะ นี่ก็ใช้ไม่ได้โอ้ย อะไรใช้ได้บ้างเนี่ยฮะ
Warning. Ring movement in progress.
เอาไฟไปก่อนกันครับ
The ring's moving, friends.
Package being delivered.
นี่ด้วยครับ
You hear that? There's a care package coming down.
น่าใช้กับพวก sniper นะแต่เราไม่มี ก็งานงอกไปนะครับ ไม่เคยเกรงใจกันมั่งเลย อ้าวเฮ้ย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 ตกไปแล้ว ยูฮู เอ้ย นี่ตกไม่เป็นไรเลยเว้ย จอด ไม่เจอคนเลยฮะ แม่งแบบแปลกๆเลย มีของอะไรดีบ้างไหม
Lucky us, we are already inside the ring.
ของ เต็มเลยนะ ครับนี่ปืนอะไรเนี่ย มาเปลี่ยนนะครับ นี่ทิ้งไปครับ อันนี้ไม่รู้คืออะไรแต่เก็บมาแล้วครับ ตอนนี้ของมั่วมากเลย <laughs> ปืนลูกซองนะครับเราไม่มีแม็กนี่สิ แต่ก็ใจก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรเล่นนะครับ นี่ฟาร์ม ไปเฮ้ย เฮ้ยไป เกิดจะตาย ดูมัน ไม่ห่วงใยกันเลย แป๊บนึงนะผมฮิวเลือดก่อนฮิวไงวะเนี่ย
I am repairing myself.
โอ้ โอ้สดชื่น ใช้ได้ อ๋อ มีอะไรที่ใช้กับตูได้มั่งไหม
Kill leader eliminated.
ไม่มีเลย หรือเปล่านะ ก็ยังไม่ ปืนพัดมานะแต่เราใช้ปืนนี้อยู่
Hostile over there.
ปืนอะไรไม่รู้เฮ้ยเจอศัตรูแล้ว อยู่ไหน ยิงเล่นได้ไหมนะฮะ เหมือนที่ผมเอาฟลิงมายิงเล่น <laughs> เกาะไม่มีดีอยู่ในนั้นเหรอ
In progress.
ฮะ อ้าวเฮ้ย อ้าวว่าไง ทิ้งนะตู ไม่เจอคนสักคนเงียบฉี่ แต่ได้ยินเสียงยิงปืนอยู่นะ วันนี้มันเกาะไม่ได้นะครับแล้วกูลงไหนดีวะเนี่ย เนียนไหมล่ะ โอ้ย
We're doing great. Only two other squads remain.
อยู่นี่นะครับ เนียนสุดละ เอา ไม่ตายเว้ย
Calling it a lifeline package.
รอมันมาครับ มันก็มาเร็วเหลือเกิน เหลือกัน3 คน
Up, I'm getting upside down.
เย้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 เจอกูตรงนั้น
I am taking fire.
โอ้ยเฉียวหัวเนี่ย
Just a minute until the ring closes. At least I don't have to wait for anyone.
ยิงรัวๆครับ โอ้โหกระต่ายโอ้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 ย ดูเลือดเต็มก่อนนะ
Recharging shields. 45 seconds until ring close. It's near.
โอ้ย ชิงนะครับ ชิงชิงแล้วหนึ่งฮิวก่อนฮิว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  ฮิวไปเฮ้ย
30 seconds. Repairing.
ก็ทันไม่ว่า โอ้ย เบิร์ดใช้ยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้โยนมาแล้ว
Thermite grenade out.
แม็กกับปีก็ค่อยมีใช้
Just 10.
เขาด้วยโอ้
Tick tock says the clock.
หมดแล้ว
I'm taking fire.
โอ้ย โอ้ย มันยิงผ่านสนามไปได้ไงเนี่ย ตายยังไงนะ ฆ่าเองไง ทุเรศ